ผลลัพธ์มดหายไปนานในพริบตาด้วยสิ่งนี้เลยค่ะดำมดแดงมดคันไฟเยอะในสวนในนาอันก็เยอะค่ะแม่ สิ่งนี้ราดรถเลยค่ะ โอ้ไม่เหลือค่ะ ง่ายนิดเดียวค่ะ หอมแดงมาเลยค่ะ หอมแดงหนึ่งหัว มีฤทธิ์เป็นกำมะถันมีสารซัลเฟอร์ มีฟอสฟอรัส มีโพแทสเซียมสูง มีฤทธิ์เป็นกำมะถันกำจัดมดแมลงจัดยุงจิ้งจกตุ๊กแกแมลงหวี่แมลงวันก็ได้ค่ะ ยังเป็นปุ๋ยที่ดีมากๆ ป้องกันเชื้อโรคเชื้อราตามด้วยผงชูรสหนึ่งช้อนโต๊ะอย่างนี้เลยนะคะ ไม้ไข่ไม่งามทำสูตรนี้ด้วยเครื่องดื่มชูกำลังสองฝาไม่มีเครื่องดื่มชูกำลังใส่น้ำตาลนะคะสองช้อนโต๊ะจ้าตามด้วยเกลือค่ะหนึ่งช้อนโต๊ะอย่างนี้เลยนะคะกำจัดมดดำมดแดงเพลี้ยไฟลายแดงลายขาวดำในถั่วดำมดแดงมดคันไฟล้างจานสองช้อนชาค่ะ คนให้เข้ากัน ง่ายๆ แค่นี้เองเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใช้ได้เลย เพื่อนท่านไหนจะหมักไว้ สาม วัน เจ็ด วัน สิบสี่ วันนี้ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสีแดงเลยใช้สูตรแบบเร่งด่วนค่ะ ใส่ลงไปครึ่งแก้วต่อน้ำหนึ่งลิตรไปฉีดพ่นได้เลยค่ะพริกใบหงิกงอพริกเน่าพริกเป็นโรคกุ้งแห้งโอ้เพลี้ยเยอะมากทุกคน แป้งต้องเจอสูตรนี้ให้พริกมะเขือมะนาวอู้ดกจนกิ่ง